ค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานนะคะ มีการปรับทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ
ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีครั้งที่หนึ่งนะคะ ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท สิบหก สตางค์ค่ะ เช้านี้ยังไม่มีการปรับขึ้นปรับลงค่ะ ส่วน spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับขึ้นอยู่ที่ สองจุดห้า ดอลลาร์นะคะ เนื่องจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ ส่วน spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดสามสามจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ และทองคำโลกล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งแปดสองสองจุดเก้าแปดเก้า ค่ะ บวกขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ ลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง หรือ ห้าสิบ ตังค์ แล้วก็ หนึ่ง บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ
ดูในส่วนของราคาทองออสสิริสแล้วก็ฮั่วเซ่งเฮงกันต่อนะคะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ